สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Fantastic Planet กันนะครับ หนังเล่าถึงเรื่องราวบนดาวดวงหนึ่งที่ชื่อว่ายำ บนดวงดาวแห่งนี้ เผ่าพันธุ์มนุษย์ถูกเรียกว่าออม และถูกปฏิบัติไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน เช่นเดียวกันกับผู้หญิงคนนี้ที่กำลังหอบลูกน้อยของเธอหนีอะไรบางอย่างด้วยความหวาดกลัว ในขณะที่เธอกำลังวิ่งหนีอยู่นั่นเอง จู่ๆก็ได้มีนิ้วสีฟ้าขนาดยักษ์ลงมากั้นทางเพื่อไม่ให้เธอหนี และได้จับเธอดีดไปมา ซึ่งไม่ว่าเธอจะวิ่งหนีไปทางไหน เธอก็จะโดนขัดขวางอยู่ทุกวิถีทาง ทั้งเอาผลไม้มาทำเป็นกำแพงกั้น หรือปาใบไม้ที่มีลักษณะคล้ายกับเปลือกหอย แต่คมเหมือนกับใบมีดใส่เธอ จนสุดท้ายเธอได้หนีขึ้นไปบนเนินหินเล็ก ๆ ที่อยู่ตรงหน้าเธอ และโดนมือสีฟ้าขนาดยักษ์คู่เดิม หยิบเธอขึ้นมาและปล่อยเธอตกลงมาฟาดกับพื้นจนตาย ซึ่งเจ้าของมือสีฟ้าขนาดยักษ์นั้นก็คือ มือของเด็กๆชาวดราร์กเผ่าพันธุ์ที่ทรงปัญญา และอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารบนดาวดวงนี้ ในระหว่างที่พวกเด็กๆกำลังเซ็งที่เผลอทำออมตัวนี้ตาย ก็ได้มีคนผ่านมาเจอเข้าพอดี ซึ่งก็คืออาจารย์ซินกับทีว่าลูกสาวของเขา เมื่อทีว่าเห็นทารกออมที่คลานอยู่ข้างๆศพแม่ของมันด้วยความเห็นใจ ทีว่าเลยได้เก็บเอาทารกออมตัวนี้มาเลี้ยงเอาไว้ เมื่อกลับถึงบ้าน ทีว่าก็ได้รีบเอาออมตัวน้อยนี้ไปอวดกับแม่ของเธอด้วยความตื่นเต้น ก่อนที่พ่อของเธอจะได้เข้ามาต่อว่าที่เธอเข้ามารบกวนแม่ของเธอตอนที่กำลังทำสมาธิ เพื่อกำลังเตรียมตัวที่จะถอดจิต และสั่งให้ทีว่าฝึกเจ้าออมตัวนี้ซะ ไม่งั้นเขาจะไม่ยอมให้ทีว่าเลี้ยงมัน ทีว่าเลยได้จับออมของเธอใส่ปลอกคอตั้งแต่ยังเล็กๆ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าออมตัวนี้มีเจ้าของแล้ว และปลอกคออันนี้ยังสามารถลากตัวออมที่สวมใส่มันอยู่ ให้กลับมาหาเจ้าของของมันได้ ไม่ว่ามันจะอยู่ไกลแค่ไหน โดยการใช้อุปกรณ์ที่คล้ายกับสร้อยข้อมือในการควบคุม ซึ่งในครั้งแรกที่ทีว่าได้ลองใช้ปลอกคออันนี้ เธอก็เกือบทำให้ออมต้องได้รับบาดเจ็บ เพราะเธอได้ลากมันมาหาแรงเกินไป ก่อนที่พ่อของเธอจะได้อธิบายให้เธอฟังว่าออมนั้นเป็นสัตว์ที่ละเอียดอ่อน การที่เราลากมันแรงๆแบบนั้น อาจจะทำให้มันเจ็บหรือตายได้ และเขายังได้ถามทีว่าต่ออีกว่า เธอจะตั้งชื่อมันว่าอะไร ซึ่งในตอนแรกเธอกะจะตั้งชื่อออมตัวนี้ว่าทีว่าเหมือนกับชื่อของเธอ แต่พ่อของเธอก็ได้ขัดขึ้นมาในทันที และบอกว่านั่นไม่ใช่ชื่อที่เอาไว้เรียกพวกออม เขาเลยได้เสนอให้ตั้งชื่อมันว่าไว้วางหรือลมกดตามนิสัยของมันที่ชอบวิ่งวุ่นไปทั่ว ก่อนที่ทีว่าจะคิดชื่อหนึ่งออก และตัดสินใจมอบชื่อให้มันว่าแดพวกดราร์กมักจะมีพฤติกรรมแปลกๆอยู่อย่างหนึ่ง ที่พวกเขามักจะทำกันเป็นประจำ และหมดเวลาส่วนใหญ่ไปกับมัน นั่นก็คือการทำสมาธิเพื่อถอดจิตของตัวเองเพื่อล่องลอยไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง และระบบการปกครองของชาวดราร์กนั้น เป็นระบบคล้ายๆกับประชาธิปไตย โดยจะมีการเลือกตัวแทนผู้นำ5คน ซึ่งอาจารย์ซินพ่อของทีว่าก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย พวกเขาโต้เถียงเห็นแย้งตามหัวข้อต่างๆ กันอย่างเข้มข้น ในขณะที่สมาชิกท่านอื่นๆ ต่างจับจ้องฟังอย่างสงบไร้ข้อโต้เถียง เหมือนเป็นการให้เกียรติและเคารพการตัดสินใจของตัวแทนที่พวกเขาได้เลือกมา ในทางด้านของทีว่านั้น เธอก็ได้ดูแลแดเป็นอย่างดี แดถูกทีว่าจับแต่งองค์ทรงเครื่องตามแต่ที่ใจเธอต้องการ และจัดให้แดอยู่ในที่ที่เธออยากให้อยู่ ซึ่งมีน้ำและอาหารให้อย่างเพียบพร้อม ทว่าแดที่ยังเป็นเด็กนั้นซนเอามากๆ เขาวิ่งวุ่นไปทั่วทั้งบ้าน จนเขาได้บังเอิญไปเห็นอาจารย์ซิน และแขกผู้ใหญ่ท่านอื่น ที่กำลังปรับเปลี่ยนรูปร่างของตัวเอง คล้ายๆ กับเป็นการปลงสังขาร เพื่อไม่ให้เกิดการหลงไหลยึดติดในภาพลักษณ์ภายนอกของตน ที่บางครั้งดูงดงาม และบางทีก็ดูอัปลักษณ์ ซึ่งมันทำให้แดที่เห็นเข้าตกใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่ทีว่าจะได้เข้ามาจับตัวแดที่กำลังวิ่งวุ่นไปทั่ว เมื่ออาจารย์ซินเห็นแบบนั้นเข้า เขาก็ได้ไล่ทีว่าไปเล่นที่อื่น และได้หันมาขอโทษแขกของเขาที่ถูกสัตว์เลี้ยงของเขาเข้ามารบกวน แต่พวกเขาก็ไม่ได้ถือโทษโกรธแต่อย่างใด เพราะลูกหลานของพวกเขาทุกคนก็รักและเอ็นดูสัตว์เหล่านี้เป็นอย่างมาก แดนั้นเติบโตอย่างรวดเร็วบนดวงดาวแห่งนี้ เพราะช่วงเวลาของออมกับดราร์กนั้นแตกต่างกันมาก บนดาวดวงนี้1อาทิตย์สำหรับชาวดราร์กจะเทียบเท่ากับ1ปีของพวกออม ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แดแค่ใช้ชีวิตของเขาเป็นเหมือนของเล่นของทีว่าไปวันๆ โดยในใจของเขาหวังว่าในสักวันหนึ่งจะมีใครบางคนที่คิดกล้าก่อกบฏและปลดปล่อยให้เขาได้เป็นอิสระ ทว่าในทางกลับกันทีว่ารักและเอ็นดูแดมากๆ บ่อยครั้งที่ทีว่ามักจะสอนให้แดพูดในสิ่งที่เธออยากได้ยิน และไม่ว่าทีว่าจะทำอะไร เธอก็มักจะให้แดอยู่ข้างๆอย่างใกล้ชิดเสมอ ไม่เว้นแม้แต่ตอนที่ทีว่ากำลังเรียนหนังสือ ชาวดราร์กนั้นจะเรียนรู้สิ่งต่างๆ ผ่านทางหูฟังแห่งองค์ความรู้ คล้ายๆกับการอัปโหลดความรู้ต่างๆ เข้าสู่สมองโดยตรงโดยใช้โทรจิต จึงทำให้พวกเขาสามารถจดจำข้อมูลที่ถูกส่งเข้ามาในหัวได้ทันที และความรู้ที่ถูกส่งเข้ามานั้น จะอยู่ในความทรงจำของพวกเขาตลอดไป โดยไม่สามารถลบลืมได้ และด้วยความบังเอิญปลอกคอของแดเกิดเสียหายขึ้นมาทำให้มันไปซิงกับหูฟังของทีว่าเข้า แดเลยได้มีโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้มากมายของชาวดาร์กซึ่งตัวแดเองก็ชอบที่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่ถูกถ่ายทอดเข้ามาในหัวของเขา และพยายามเรียนรู้มันอย่างตั้งใจ โดยเขาหวังว่าความรู้เหล่านี้จะสามารถช่วยเขาได้ในสักวันหนึ่ง ในเช้าวันหนึ่ง ทีว่าได้พาแดออกมาเดินเล่นข้างนอกบ้าน ระหว่างที่แดกำลังเดินเล่นดูรอบๆอยู่นั่นเอง จู่ๆก็ได้มีเพชรขึ้นมาเกาะตามร่างกายของเขาทำให้เขาถูกสตาร์ฟไว้อยู่อย่างนั้น และไม่สามารถขยับไปไหนได้ ก่อนที่ทีว่าจะเข้ามาช่วย โดยการผิวปากเพียงแค่เบาๆเท่านั้น เพชรที่เกาะตามตัวของแดก็ได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆเหมือนเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงสติปัญญาที่เหนือชั้น ว่าต่อให้เป็นสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็สามารถถูกทำลายได้ถ้าเรามีความรู้และเข้าใจถึงจุดอ่อนของมันทีว่าได้แวะนั่งเล่นกับแดอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่เพื่อนของเธอจะได้ชวนให้ทีว่านำสัตว์เลี้ยงของเธอมาเล่นกับสัตว์เลี้ยงของพวกเขา ซึ่งในตอนแรกทีว่าเองก็ไม่อยากจะพาแดไปสุงสิงด้วยสักเท่าไหร่เพราะเธอรู้ดีว่าสัตว์เลี้ยงของเพื่อนเธอนั้นดุร้ายมากๆและเธอกลัวมันจะทำให้แดต้องได้รับบาดเจ็บแต่เพื่อนของเธอก็ได้คะยั้นคะยอให้ทีว่านำสัตว์เลี้ยงของเธอมาเล่นด้วยกันและสัญญาว่าออมของเธอจะไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอนซึ่งสิ่งที่พวกเด็กๆกำลังจับกลุ่มดูกันอยู่ก็คือออมเพศเมีย2ตัวที่กำลังต่อสู้กันอยู่โดยที่ผมของพวกมันถูกมัดตรึงเอาไว้ด้วยกันและมีเด็กๆชาวดราร์กกับออมที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเด็กคนอื่นล้อมวงเฝ้าดูอยู่อย่างสนุกสนานทำให้พวกมันไม่สามารถหยุดต่อสู้หรือแยกออกจากกันได้ หลังจากนั้นเพื่อนๆของทีว่าได้ชวนให้เธอเอาแดลงต่อสู้ ซึ่งทีว่าเองก็มั่นใจว่าแดจะต้องชนะได้อย่างแน่นอน ทว่าพอแดลงไปที่สนามแล้ว เขากลับเอาแต่ยืนนิ่งเฉย และมองดูไปรอบๆ โดยไม่ทำอะไรเลย ในระหว่างนั้นเอง ออมอีกตัวที่เป็นคู่ต่อสู้ของเขาก็ได้ร้องเพลงขึ้นมา ซึ่งพวกเด็กๆก็ได้เชียร์ให้แดนั้นร้องเพลงโต้ตอบ ทว่าแดกลับได้เข้าไปทำร้ายและบีบคอออมตัวนั้น ซึ่งมันทำให้พวกเด็กๆที่กำลังดูอยู่ต่างพากันสงสัยและไม่เข้าใจในสิ่งที่แดนั้นได้ทำลงไป เวลาผ่านไปจนแดนั้นได้เติบโตเป็นเด็กหนุ่ม และความใคร่รู้ซึ่งเป็นสันดานพื้นฐานของออมก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน บ่อยครั้งที่แดได้แอบมาใช้หูฟังแห่งองค์ความรู้ของทีว่าเพื่อศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆ และเท่าที่เขาได้ครุ่นคิดวิธีที่จะทำให้ตัวเองได้เป็นอิสระ เขาก็ตระหนักได้ว่าความรู้นั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้ ซึ่งในระหว่างนั้นเอง พ่อแม่ของทีว่าที่กำลังทานอาหารอยู่ พวกเขาก็ได้พูดกันถึงเรื่องที่ทีว่าอยู่ติดกับแดตลอดเวลา และกังวลว่ามันอาจจะส่งผลเสีย พวกเขาเลยตัดสินใจที่จะแยกทั้งคู่ออกจากกัน เพื่อให้ทีว่าได้ทุ่มเทกับการศึกษาอย่างเต็มที่ ต่อมาเมื่อทีว่าและเด็กๆชาวดาร์คคนอื่นๆที่เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นอย่างเต็มตัว มันก็ถึงเวลาที่พวกเขาต้องทำตามขนบของชาวดาร์กนั่นก็คือการเดินทางไปเข้าร่วมพิธีกรรมทำสมาธิถอดจิต เพื่อให้จิตของตนได้ล่องลอยไปบนเส้นทางแห่งปัญญาพอถึงพวกดาร์กจะเจริญมากๆทางด้านวัตถุ แต่สิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือการแสวงหาพัฒนาการทางจิต ซึ่งแดเองก็ได้ใช้โอกาสนี้แอบหลบหนีออกมา โดยเขาได้ขโมยหูฟังแห่งองค์ความรู้ของทีว่าติดตัวออกมาด้วย เมื่อทีว่ากลับมาถึงบ้านและพบว่าแดกับหูฟังแห่งองค์ความรู้ของเธอนั้นได้หายไป มันทำให้เธอร้อนใจเป็นอย่างมาก แม่ของทีว่าเลยได้แนะนำให้เธอใช้สร้อยข้อมือที่เป็นอุปกรณ์ควบคุมปลอกคอของแดเพื่อดึงตัวแดกลับมา ซึ่งในขณะที่แดกำลังถูกปลอกคอลากตัวไปหาทีว่านั่นเอง หูฟังแห่งองค์ความรู้ที่เขาได้ขโมยมา มันก็ดันไปติดกับรากไม้เข้า และถึงแดจะเจ็บปวดจากการที่เขาถูกปลอกคอรัดคอของเขามากก็ตาม แต่แดก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะปล่อยมือออกจากหูฟังอันนี้เลยแม้แต่น้อย ในระหว่างที่แดกำลังทรมานอยู่นั้นเอง ก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งบังเอิญผ่านมาเจอเขาเข้าพอดี เธอเลยได้เข้ามาช่วยปลดปลอกคอของแดออกให้ พวกเขาทั้งคู่ได้พูดคุยเพื่อทำความรู้จักกัน แดคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของใครสักคนหนึ่ง เพราะตัวเธอเองก็มีปลอกคอเหมือนกันกับเขา ทว่าผู้หญิงคนนี้ก็ได้บอกกับแดว่าปลอกคอของเธอนั้นแตกต่างออกไป มันมีเอาไว้เป็นเครื่องประดับ และเอาไว้หลอกพวกดาร์กให้คิดว่าเธอนั้นเป็นออมที่มีเจ้าของแล้ว และผู้หญิงคนนั้นก็ได้ถามถึงหูฟังที่แดพยายามปกป้องมันเอาไว้ว่ามันคืออะไร ซึ่งแดก็ได้อธิบายให้เธอฟังว่ามันคือสิ่งประดิษฐ์ของพวกดาร์ก แต่วิธีการใช้คำพูดของแดนั้นเปี่ยมไปด้วยองค์ความรู้ ซึ่งแตกต่างจากออมทั่วไปทำให้เธอไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาสื่อสารมากนัก แดเลยได้แสดงวิธีใช้งานมันให้เธอดู ซึ่งมันก็ทำให้ผู้หญิงคนนั้นตกใจกลัวในสิ่งที่เธอไม่รู้จัก และได้วิ่งหนีไปแอบที่หลังต้นไม้ ก่อนที่แดจะได้บอกกับผู้หญิงคนนั้นว่าเจ้าสิ่งนี้มันไม่ได้เป็นอันตรายอะไร และไม่จำเป็นต้องกลัวมัน เธอได้ถามแดต่อว่าเขาจะแบกเจ้าสิ่งนี้ไปที่ไหน ซึ่งตัวแดเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เธอเลยได้ชวนให้แดตามเธอไปยังที่ที่หนึ่ง ซึ่งที่ที่ผู้หญิงคนนั้นได้พาแดมาก็คือถิ่นที่อยู่ของเธอที่ซึ่งอยู่ลึกลงไปในสวนสาธารณะที่ถูกทิ้งร้าง ที่นั่นมีพวกออมอาศัยอยู่มากมายเยอะแยะเต็มไปหมด พวกเขาอาศัยอยู่ในโพรงต้นไม้ใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับสมองของพวกออม ที่สะท้อนถึงสติปัญญาอันอ่อนด้อยไร้พัฒนาดำรงชีวิตด้วยสัญชาตญาณและสนแค่การเอาตัวรอดเท่านั้น ในครั้งแรกที่พวกออมได้เจอกับแดนั้น มันไม่ใช่การพบกันที่ดีเท่าไหร่นัก พวกเขาต่างพากันหัวเราะเยาะแดเพราะด้วยเสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่นั้น มันทำให้เขาดูเหมือนเป็นคนโง่ในสายตาของพวกออม ซึ่งในระหว่างนั้นเองก็ได้มีชายคนหนึ่งหัวเราะออกมาอย่างคึกคืนและเคาะเข้าไปที่กล่องอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างๆตัวเขาทว่าจู่ๆแดก็ได้ตะโกนขึ้นมา และบอกให้เขาหยุดเคาะกล่องนั่นซะ เพราะมันเป็นกับดัก แต่มันก็สายเกินไป ชายคนนั้นถูกกล่องปริศนาดูดหายเข้าไปข้างใน และจมลงไปในดิน แดถูกนำตัวไปหาผู้นำของหมู่บ้าน เพื่อสอบถามอะไรบางอย่าง พวกเขาต่างพากันสงสัยในตัวของแดว่าทำไมเขาถึงรู้ได้ว่าในกล่องปริศนาใบนั้นคือกับดัก ซึ่งหญิงสาวที่พาเขามาที่นี่ เธอได้อธิบายให้คนอื่นๆ ฟังว่าแดนั้นเคยเป็นสัตว์เลี้ยงของพวกดาร์กมาก่อน และเขายังได้รับองค์ความรู้ต่างๆ มาจากสิ่งประดิษฐ์ของชาวดาร์กที่เขาได้แบกติดตัวมาด้วยทำให้เขาสามารถอ่านภาษาของพวกดาร์กที่เขียนอยู่บนกล่องได้ ซึ่งทางผู้นำของหมู่บ้านเองก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อในคำพูดของหญิงสาวคนนั้นในทันที เขาเลยจะพิสูจน์โดยการให้แดบอกสิ่งที่อยู่ในกล่องอีกใบหนึ่งว่าในนั้นมีอะไรอยู่ ซึ่งแดเองก็สามารถตอบได้อย่างง่ายดายว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องใบนั้น มันก็คือฝุ่นผงสี และเมื่อพวกเขาลองเปิดกล่องดู มันก็เป็นอย่างที่แดได้บอกไว้จริง ๆทำให้คนอื่นๆ เริ่มไว้วางใจในตัวของแดมากขึ้น และยอมให้เขาพักอาศัยอยู่ในโพรงต้นไม้ใหญ่แห่งนี้กับพวกเขา ในคืนนั้นเอง แดที่กำลังนอนหลับอยู่ เขาก็ได้บังเอิญได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเข้าทำให้เขาตื่นลุกขึ้นมาดู และภาพที่เขาได้เห็นก็คือ คนในหมู่บ้านทั้งชายและหญิงที่กำลังรวมตัวทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างในยามค่ำคืน บนซากหัวกะโหลกของชาวดาร์กราวกับว่านี่เป็นพิธีกรรมที่สูงส่งทรงคุณค่าที่สุดของชาวออม และเหมือนเป็นการยกอัตตาของตนให้อยู่เหนือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า พวกเขาทั้งชายและหญิงได้ทานอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวของพวกเขานั้นเรืองแสงทำให้เกิดเป็นแสงสว่างเหมือนดังหิ่งห้อยที่เจิดจรัสในยามค่ำคืน หลังจากที่ทุกคนได้ทานจนครบหมดแล้ว ฝ่ายผู้หญิงก็ได้เริ่มถอดเสื้อผ้าออกจนหมด แล้ววิ่งเข้าไปในป่า และฝ่ายผู้ชายก็ได้วิ่งตามไปไล่จับพวกผู้หญิงที่ได้วิ่งออกไปก่อนหน้านี้ เพื่อมีอะไรกับพวกเธอเยี่ยงเดรัจฉาน ในเช้าวันรุ่งขึ้นได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่หมู่บ้าน แดได้แบ่งปันความรู้ต่างๆ ที่เขาได้รับมาให้กับคนในหมู่บ้าน ซึ่งทางผู้นำของหมู่บ้านเองก็เห็นดีเห็นชอบในเรื่องนี้ด้วย แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยในเรื่องนี้ มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดของแด พวกเขาคิดว่าการรับเอาภูมิปัญญาของพวกดาร์กมานั้นเป็นสิ่งที่ผิด และพวกเขาไม่ต้องการมัน พวกเขาเลยได้ขอท้าสู้กับแด เพื่อเป็นการพิสูจน์จิตวิญญาณของตนตามขนบของชาวออม ซึ่งทางผู้นำของหมู่บ้านและคนอื่นๆเองก็เห็นดีเห็นชอบในการใช้วิธีนี้ในการแก้ไขปัญหาทำให้แดต้องจำใจขึ้นต่อสู้ในครั้งนี้ โดยวิธีการต่อสู้ตามแบบฉบับของชาวออมนั้น พวกเขาต้องมัดตัวเองเข้ากับสัตว์ประหลาดที่มีปากเหมือนกรรไกรแหลมคม เอาไว้ใช้กัดคู่ต่อสู้ แดได้เข้าต่อสู้อย่างดุเดือด โดยมีชีวิตของเขาเป็นเดิมพัน ในระหว่างที่แดกำลังต่อสู้อยู่นั่นเอง เขาก็เกิดพลาดท่าถูกกัดเข้าที่ไหล่เข้าทำให้เขาเสียเปรียบเป็นอย่างมากในช่วงแรก ทว่าท้ายที่สุดแล้ว แดก็สามารถฆ่าคู่ต่อสู้ของเขาและเอาชนะมาได้ หลังจากการต่อสู้จบลงหลายๆฝ่ายในหมู่บ้านก็ให้การยอมรับในตัวของเขามากขึ้นและมองเขาเป็นเหมือนพวกเดียวกันพวกเขาได้มอบเสื้อผ้าชุดใหม่ให้กับแดราวกับเป็นการสลัดภาพในอดีตเพื่อให้เขาได้กลายเป็นออมอย่างแท้จริงหลังจากนั้นแดได้ออกเดินทางไปยังถิ่นที่อยู่ของพวกดาร์กพร้อมกับผู้นำของหมู่บ้านและคนอีกจำนวนหนึ่งเพื่อไปขโมยอาหารทว่าในระหว่างทางที่พวกเขากำลังเดินทางกลับนั้นเองพวกเขาก็ถูกพวกโจรที่อยู่ในโพรงไม้อีกฝั่งหนึ่งของสวนสาธารณะดักปล้นและแย่งเอาอาหารบางส่วนของพวกเขาไปซึ่งทางผู้นำของหมู่บ้านเองก็ได้บอกกับแดว่าต้องคอยระวังตัวเอาไว้ให้มากเพราะในสวนสาธารณะแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่หมู่บ้านของพวกเขาที่อาศัยอยู่แต่ยังมีหมู่บ้านอื่นๆอยู่อีกมากมาย เวลาผ่านไปนานวันเข้าผู้คนในหมู่บ้านเริ่มให้ความสำคัญในการขวนขวายหาความรู้ให้กับตนเองมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนทางด้านของแดเขาก็ได้กำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ที่เขาไม่เคยได้รู้จักมาก่อนนั่นก็คือความรักในตอนนี้ทุกๆอย่างกำลังค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งได้มีตัวกินออมบุกเข้ามาทำลายหมู่บ้านและจับคนในหมู่บ้านกินเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันเป็นศัตรูตามธรรมชาติของพวกออมมาอย่างช้านานเสียงร้องของมันดังโหยหวนเหมือนกับฝันร้ายที่ออมทุกตัวต้องหวาดผวาปากของมันแข็งแกร่งและคมพอที่จะใช้เจาะทะลุโพรงไม้หรือเนินดินที่พวกออมใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้อย่างสบายและมันจะใช้ลิ้นที่ยาวเหยียดของมันค่อยๆชอนไชเข้าไปในรังของพวกออมเพื่อจับเหยื่อกินทว่าในครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาพวกเขาได้ใช้ความรู้ที่พวกเขาได้เรียนรู้มานำมาประดิษฐ์อาวุธเพื่อใช้ต่อสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้จนสามารถฆ่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้สำเร็จหลังจากนั้นพวกคนในหมู่บ้านก็ได้รีบมาดื่มเลือดของมันคล้ายๆกับเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์ตนเองที่ได้ก้าวข้ามสิ่งที่เคยเหนือกว่าพวกเขาในอดีตในตอนที่ทุกคนกำลังทำกิจวัตรของตัวเองเหมือนอย่างเคยนั่นเองพวกเขาก็ได้สังเกตเห็นข้อความอะไรบางอย่างที่เขียนว่า The Orm ถูกเขียนไว้อยู่บนกำแพงของสวนสาธารณะเต็มไปหมดซึ่งข้อความนั้นมันหมายความว่าพวกดักจะมีการกวาดล้างออมในเร็ววันนี้เมื่อคนในหมู่บ้านรู้แบบนั้นเข้ามันทำให้พวกเขาร้อนใจเป็นอย่างมากและพากันโทษสิ่งอื่นต่างๆนานาบางก็คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะพวกดักต้องการลงโทษพวกออมที่ได้ไปขโมยเอาองค์ความรู้ของพวกเขามาทว่าอันที่จริงแล้วการดีออมนั้นก็คงคล้ายๆกับวันพ่นยาไล่ปลวกหรือไล่ยุงตามแบบของโลกมนุษย์ที่จะเกิดขึ้นทุกๆ2ปีของชาวออมหรือก็คือ2อาทิตย์ของชาวดาร์กแต่เนื่องจากพวกออมแพร่ขยายเผ่าพันธุ์อย่างรวดเร็วจนมีจำนวนมากซึ่งมันอาจจะเป็นปัญหาได้เลยทำให้พวกดาร์กเลื่อนเวลาดีออมให้เร็วขึ้นตกดึกในคืนนั้นเองแดได้เดินทางไปที่หมู่บ้านข้างๆเพื่อไปเตือนเรื่องที่จะเกิดขึ้นให้พวกเขาได้รู้ทว่าเขาก็โดนคนของอีกหมู่บ้านลอบทำร้ายจนหมดสติไปและถูกพาตัวมาพบกับผู้อาวุโสของหมู่บ้านแห่งนี้แดได้เตือนพวกเขาถึงเรื่องดีออมที่กำลังจะเกิดขึ้นทว่าทางผู้อาวุโสมองว่าสิ่งที่แดพูดนั้นเป็นแค่เรื่องเพ้อเจ้อและได้สั่งให้คนจับเขาไปขังเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นในตอนที่ทุกคนกำลังหลับอยู่นั่นเองการดีออมก็ได้เริ่มขึ้นแบบไม่ทันได้ตั้งตัว พวกชาวดาร์กมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ใช้กวาดล้างออม ทั้งเครื่องยิงแก๊สพิษ และออมที่ถูกฝึกมาเพื่อค้นหาออกล่าออมด้วยกันเอง ในขณะที่ผู้คนต่างกำลังพากันหนีเอาตัวรอดอย่างจ้าละหวั่นนั่นเอง ทางผู้อาวุโสของหมู่บ้านก็ได้เข้ามาช่วยปล่อยตัวแดที่ถูกขังอยู่ให้เป็นอิสระ แดได้รีบวิ่งกลับไปดูที่หมู่บ้านของเขาในทันที ทว่ามันก็สายเกินไป ในตอนนี้หมู่บ้านของเขาเหลือแค่เพียงซากศพของคนในหมู่บ้านที่กองสูงเป็นพะเนินเท่านั้นเอง และเมื่อแดได้มองไปรอบๆ เขาก็ได้เห็นแฟนสาวของเขาที่กำลังหนีเอาตัวรอด โดยได้แบกเอาหูฟังแห่งองค์ความรู้ติดตัวมาด้วย ออมที่เหลือรอดต่างพากันหนีออกไปนอกกำแพงไม่ต่างอะไรกับมดแตกรัง และได้พากันไปหลบอยู่ที่ใต้พุ่มไม้ริมทางด้วยความหวาดกลัว ในระหว่างนั้นเองได้มีพวกดาร์กสองตนบังเอิญมาเจอกับพวกเขาเข้า และได้เข้ามาใช้เท้าเหยียบพวกออมที่กำลังซ่อนตัวอยู่ทำให้ออมตนอื่นๆที่ได้เห็นโกรธแค้นเป็นอย่างมาก ชาวออมเลยได้โต้ตอบด้วยการใช้ปริมาณคนที่มีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน รวมพลังร่วมมือกันจนสามารถโค่นชาวดาร์กตนหนึ่งได้สำเร็จ ถึงอย่างนั้นชัยชนะในครั้งนี้มันก็แลกมาด้วยการสูญเสียออมไปเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงผู้นำหมู่บ้านต้นไม้ใหญ่ของแดด้วย ในทางกลับกันการตายของชาวดาร์กตนนั้น มันทำให้ชาวดาร์กตื่นตัวเป็นอย่างมาก พวกเขาได้ออกมาตรการโต้ตอบขั้นรุนแรงกับพวกออม โดยไร้ข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น หลังจากนั้นพวกคนที่เหลือรอดต่างพากันอพยพไปหาที่อยู่ใหม่ตามคำแนะนำของผู้อาวุโส ซึ่งสถานที่ที่พวกออมได้อพยพหนีกันไปอยู่นั้น ก็คือบริเวณกองเศษขยะของชาวดาร์ก พวกออมได้ใช้องค์ความรู้ที่ได้รับมานำของเก่าเหล่านั้นมาปรับปรุงและสร้างเป็นเทคโนโลยีต่างๆ จนสามารถสร้างเมืองที่แสนศิวิไลขึ้นมาได้ ซึ่งนี่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญขององค์ความรู้ ว่ามันสามารถพลิกโฉมวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตให้ดีขึ้นได้ แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังคงต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆจากพวกดาร์กที่กำลังทำการกวาดล้างพวกออมอย่างต่อเนื่อง เพราะถึงแม้พวกออมจะมีวิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว แต่มันก็ยังไม่สามารถเทียบกับเทคโนโลยีของพวกดาร์กได้ ผ่านไปนานวันเข้า ความขัดแย้งและการต่อสู้ของสองเผ่าพันธุ์ก็ยิ่งหนักข้อขึ้นทุกที พวกดาร์กสามารถกวาดล้างออมได้คราวละมากๆ ด้วยอุปกรณ์ใหม่ๆที่พวกเขาได้คิดค้นขึ้น ทำให้แดส่งออมบางส่วนเดินทางไปสำรวจบนดวงจันทร์เพื่อเป็นการหาที่อยู่ใหม่ให้กับเผ่าพันธุ์ของเขา ณ บนดวงจันทร์แห่งนั้น พวกเขาได้ค้นพบความลับอะไรบางอย่างของพวกดาร์กว่าแท้จริงแล้ว ดวงจันทร์คือสถานที่ที่จิตของพวกดาร์กได้ล่องลอยขึ้นมาเพื่อสวมร่างใหม่ เพื่อพบปะกับจิตของสิ่งมีชีวิตอื่นในกาแล็กซี่ เพื่อเสพสมกัน และทำให้เผ่าพันธุ์ของพวกเขายังสามารถดำรงอยู่ต่อไปได้ เมื่อพวกออมได้รู้ถึงจุดอ่อนของชาวดาร์กเข้า พวกเขาก็ได้ทำการโจมตีใส่ในทันทีทำให้จิตของชาวดาร์กและจิตของสิ่งมีชีวิตอื่นนั้น พากันแตกพล่านไปด้วยความตกใจกลัว และทำให้การกวาดล้างชาวออมบนดาวยามนั้นหยุดลง สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้พวกดาร์กโกรธแค้นมากๆ ที่พวกออมได้มาคุกคามอารยธรรมของพวกเขาทำให้ในตอนแรกพวกเขาคิดที่จะเปิดสงครามกับพวกออม แต่ทว่าอาจารย์ซินก็ได้เห็นแย้ง และได้เสนอว่าการทำแบบนั้นอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีนัก เพราะในตอนนี้พวกออมเองก็มีเทคโนโลยีอาวุธที่ก้าวหน้ามาก ซึ่งถ้าสองเผ่าพันธุ์ทำสงครามกันจริง ๆ จะไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนเลยที่จะได้กำไรจากการทำสงครามในครั้งนี้ เขาเลยได้แนะนำให้สองเผ่าพันธุ์เจรจาเพื่อสร้างสันติภาพในการอยู่ร่วมกัน เหตุการณ์ในครั้งนี้ถูกบันทึกเป็นบทเรียนใส่ลงในหูฟังแห่งองค์ความรู้ เพื่อเป็นการส่งต่อประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นให้กับคนรุ่นหลังได้ศึกษามัน หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นจบลง อาจารย์ซินถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในบุคคลที่ยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ชาวดาร์กที่มีส่วนช่วยให้อารยธรรมของชาวดาร์กมีวิวัฒนาการที่น่าทึ่งและก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว พวกเขาได้สร้างดาวบริวารของยำเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งดวง เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของสองเผ่าพันธุ์ ดวงจันทร์จะมีไว้สำหรับให้จิตของชาวดาร์กได้พบปะกับผู้อื่นในกาแล็กซี่เหมือนดังเช่นเคย ส่วนดวงดาวที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นั้น จะมีไว้สำหรับชาวออมโดยเฉพาะ ซึ่งพวกเขาได้ตั้งชื่อดวงดาวดวงนี้ว่าแด ถ้ามนุษย์มีสถานะเหมือนดังสัตว์เลี้ยงของสิ่งมีชีวิตที่ทรงปัญญา ความใคร่รู้ ความต้องการ หรือความคิด ที่ถือว่าเป็นสันดานพื้นฐานของเรานั้นจะเป็นเช่นไร และหนังเรื่อง Fantastic Planet ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หนังเรื่อง Fantastic Planet ได้คะแนน imdb สูงถึง 7.8 คะแนน ส่วน Rotten Tomato ก็ได้ไป 91%ในฝั่งของคำวิจารณ์ และ 87%ในฝั่งของคนดู สุดท้ายนี้ หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหน ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย และขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ